ดนตรีเพราะไหม บอกเลยว่าอันนี้ขอพูดจริงๆนะครับว่าเราอ่ะเป็นได้แค่คิดครับ คิดว่าอยากจะให้เพลงมันเป็นแบบนั้น คิดอยากจะให้เพลงมันเป็นแบบนี้ แต่เอาจริง low เทคโนโลยีมากๆนะครับ Microsoft Word ผมยังใช้ไม่เป็นเลยนะครับ นั่นหมายความว่าการที่เราจะสร้างสรรค์ดนตรีขึ้นมาจริง ๆ ที่ใช้ได้งานจริงอะครับ พวกผมสองคนไม่สามารถทำได้จริงๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมทีมงานนะครับกว่า 30 ชีวิตที่อยู่ด้านหลังเลยนะครับผมและแน่นอนนะครับครับผมและแน่นอนนะครับ พวกเราได้รับการช่วยเหลืออย่างเต็มที่จากทีมงานของ GMMTV จาก Riser Music ขอเสียงให้พวกเขาหน่อยครับ แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งที่รู้สึกว่ารู้สึกดีใจ รู้สึกโชคดีที่เราได้บังเอิญรู้จักกับพวกเขา แล้วก็พวกเขาก็เอ็นดูเราทั้งสองคนด้วยพี่สิงห์
ใช่ครับผม
นั่นก็คือครอบครัวของ The Golden Song นั่นเองนะครับ รักมาก